จ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับปอแป้งปันสุขเหมือนเดิมนะ วันนี้แป้งจะให้แนวคิดเรื่องการพัฒนาตัวเอง เราต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ทุกวัน เราต้องเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เพราะว่าถ้าเราไม่มีการพัฒนาตัวเอง ไม่มีการปรับตัว ยืนอยู่กับที่ ถ้ายืนอยู่กับที่เท่ากับถอยหลัง ยืนอยู่กับที่เท่ากับถอยหลัง เพราะทุกคนเดินหน้าผ่านเราไป การที่จะอยู่ในสังคมทุกวันนี้ สังคมทุกวันนี้แป้งเคยบอกแล้ว ถ้าไม่แข็งแกร่งพอ ก็อยู่ยาก ก็อยู่ยาก เราต้องอยู่ให้ได้ ปรับตัวให้ได้ พัฒนาตัวเองให้ได้ คิดต่อยอด หาความรู้ หาอะไรที่จะมาพัฒนาตัวเอง ให้เราสามารถอยู่ในสังคมได้ พัฒนาจิตใจ พัฒนาร่างกาย พัฒนาการงาน ทุกอย่าง ทุกอย่าง เราต้องอยู่ให้ได้ เราต้องอยู่ให้รอด แล้วการพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เราเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เอาแค่เราอ่านหนังสือ อ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้า จากที่เราไม่เคยอ่านเลยนะ เราหาหนังสือดีๆ หนังสือที่เราชอบมาสักหนึ่งเล่ม อ่านวันละหนึ่งหน้า เจอหนึ่งบรรทัด ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจเราได้ หรือเป็นแนวคิด เป็นแนวทางให้เราได้ นั่นคือเราพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วนะในหนึ่งวัน แล้วถ้าอีกวันหนึ่งเราอ่านเพิ่ม อ่านเพิ่ม ศึกษาหาความรู้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ชีวิต เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้และเติบโต การเกิดมาของเรานะ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต การใช้ชีวิตคือการเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็เติบโต นี่แหละ เราเกิดมาตั้งแต่เริ่มแรกจากท้องแม่เราออกมา เราพูดไม่เป็น เดินไม่ได้ เขียนกอไก่ไม่ได้ อะไรไม่ได้ทั้งหมด เราเรียนรู้ เรียนรู้เพื่อเติบโต เรียนอนุบาลประถมมัธยมจนถึงป.ตรี แล้วก็ออกมาทำงานออกมาใช้ชีวิต ออกมาใช้ชีวิตยังไม่พอ จบนั่นคือจบในในมหาวิทยาลัยจบได้ใบปริญญา ปริญญาชีวิตยังไม่ได้พิสูจน์นะ คุณได้ใบปริญญามาแล้ว จากมหาวิทยาลัยไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณจะได้ปริญญาชีวิต ดังนั้นมันมีต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เรียนรู้ตลอดชีวิต แต่อย่าคิดให้มันเยอะ เรียนรู้เข้าไว้วันละเล็กละน้อย เรียนรู้เข้าไว้วันละเล็กละน้อย คุณก็ได้พัฒนาขึ้นในทุกๆวัน ดีกว่ายืนอยู่กับที่แล้วให้คนอื่นผ่านเราไป หรือเราถอยหลัง